อัสลามวะไัยกุ้มวะเรามาตุลลอฮิวบารอกาตุถึงคาบวิชาคณิตศาสตร์แล้วค่ะนักเรียนพร้อมแล้วยังคะถ้าพร้อมแล้วอ่านดุอาเพิ่มความรู้ก่อนค่ะยกมือแล้วอ่านดุอาเลยค่ะอ่านแล้ววันนี้เราจะมาขึ้นบทที่7ทศนิยมนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องเศษส่วนและสอบไปแล้วนะคะซึ่งบทที่7เรื่องทศนิยมจะเป็นเรื่องต่อยอดจากเรื่องเศษส่วนนั่นเองค่ะมาดูจุดประสงค์ในเรื่องนี้นะคะเรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถเขียนและอ่านทศนิยมไม่เกิน3ามตำแหน่ง แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆรวมทั้งแสดงสิ่งต่างๆต,ตามทศนิยมที่กำหนดเปรียบเทียบและเรียงลำดับทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งจากสถานการณ์ต่างๆบวกและลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาหรือ ปัญหาในชีวิตจริงที่เกี่ยวข้องกับการบวกการลบสองตำสอขั้นตอนของทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในบทนี้แล้วดูนะคะจากภาพเขากำลังทำอะไรคะกระโดดไกลนั่นเองนะคะซึ่งต่อมาอีกหน้าหนึง่ง เป็นการแข่งขันกรีธาชิงแชมป์โลกในปีคริสตศักราช1,991ตรงกับพศสอ0พ3นนะคะไมค์พาวเวลกระโดดไกลได้ระยะทาง8.95เเมตรทำให้เขาเป็นเจ้าของสถิติโลกกระโดดไกล ข้อที่หนึ่เขาถามว่า8.95อยู่ตำแหน่งใดบนเส้นจำนวนซ,ซึ่งเส้นจำนวนมีตัวเลขอยู่7ถึง8 8ถึง9แล้วก็9ถึง10นะคะจะอยู่ในช่วงใดคะแล้วข้อ2ถามว่าจากโจทย์จากข้อ1เนี่ยจุดที่อยู่ระหว่าง8กับ9มีไว้เพื่ออะไรนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องทศนิยมนี้นั่นเองค่ะมาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเรียนเรื่องทศนิยมกันนะคะข้อแรกเขาให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีัเาเรียนดูนะซึ่งข้อที่หน,นะคะให้เขียนเศษส่วนเศษส่วนเราเพิ่งเรียนมาเราก็นะ่าจะทำได้แน่นอนนะคะ ทำได้แน่ๆอามาดูข้อที่หนึ่งก่อนข้อที่หนึงเราดูตัวเศษค่ะตัวเศษก็คือส่วนที่ระบายสีมี1 2 3 4 5 6อส่หกส่วนนะคะส่วนที่ระบายสีก็คือตัวเศษอยู่ด้านบนเศษหกส่วนส่วนเท่าไหร่ต่อจากหกนับไปให้หมดค่ะเจ็ดแปดเก้าสิบตัวส่วนเป็น10ค่ะเศษหกส่วนสินั่นเอง ตัวเศษก็คือส่วนที่ระบายสีตัวส่วนก็คือทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยข้อที่สองค่ะนักเรียนข้อที่สองมีกี่ส่วนคะนับก่อนหนึ่งสองสาส่วนส่วนที่ระบายสีมี9ส่วนก็เป็นเศษ9ส่วนเท่าไรคะ ส่วน10ค่ะส่วน10นะคะเพราะว่า9แล้วที่ไม่ระบายสีหนึ่งก็เป็น10นะคะตัวเศษคือส่วนที่ระบายสีตัวส่วนก็คือทั้งหมดทั้งระบายสีและไม่ระบายสีเวลาเขียนตัวเศษอยู่บนอยู่บนเส้นบรรทัดตัวส่วนอยู่ด้านล่างเส้นบรรทัดแล้วขีดอยู่บนเส้นบรรทัดนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่3ค่ะมีหลายช่องค่ะคุณครูนับหมดไม้เอามาดูวิธีนับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คีคูณนับแนวตั้งได้10แนวนอนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10เราก็เอาแนวตั้งคูณกับแนวนอน10 10เป็น100าตัวส่วนของเราคือ100 นะคะคตัวส่วนก็คือนับหมดทั้งระบายสีและไม่ระบายสีค่ะตัวเศษนักเรียนตัวเศษก็คือ1แถวเนี้ยสิบแถวก็20แล้วก็อีก7ก็เป็นเศษ27ส่วนด้วย1 0 0นั่นเองค่ะมาดูข้อที่2นะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมข้อที่1เศษ2ส่วนห จะเท่ากับเศษอะไรส่วนด้วย10เศษอะไรส่วนด้วย10มาดูค่ะจาก5ามาเป็น10มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะถ้าเพิ่มเป็นการคูณถ้าลดลงเป็นการหารค่ะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไรเพิ่มขึ้น1 5ทําทำไมถึงได้10 2เพราะฉะนั้นตัวเศษก็เหมือนกันก็คูณ2ค่ะ เวลาคูณคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนยังจำได้ใช่ไหมคะ2 2 4ตัวเศษก็เป็นเศษส่ส่วน10ค่ะ10มาเป็น100เพิ่มขึ้นก็เป็นการคูณคูณด้วยใครถึงได้100คูณด้วย10ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเศษก็ต้องคูณด้วย10เหมือนกันค่ะคูณด้วย10ก็เป็น 40ส่วน100นะคะตัวสุดท้ายของข้อหนึ่งค่ะจาก100มาเป็น1,000ค่ะเพิ่มขึ้นก็เอามาคูณคูณเท่าไหร่คะถึงได้1,000คูณ10นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวเศษก็ต้องคูณ10เหมือนกันนะคะก็จะได้40คูณ10ก็เป็น400ค่ะ เสร็จแล้วนะคะข้อที่1ข้อที่2คะ่ะนักเรียนมาดูกันเศษ5ส่วน50เท่ากับเศษอะไรส่วนด้วย10บนะคะดูที่ตัวส่วนนะ50มาเป็น10เป็นยังไงคะนักเรียนลดลงถ้าลดลงแสดงว่าหารหารเท่าไหร่ถึงเหลือ10หาร5คะ่ะคุณครูหาร5ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็เหลือ1 อ่าน้านะคะเวลาทำทําเหมือนกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะ่ะหารก็หารเหมือนกันคูณก็คูณเหมือนกันตัวเดียวกันแล้วก็จาก10มาเป็น100เป็นยังไงคะเพิ่มขึ้นคูณ10ถึงจะได้100 1ก็ต้องคูณ1 0เหมือนกัน1คูณ10ก็คือ10ก็จะได้เศษ10ส่วน100เท่ากับ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า52แล้วก็เขียนลงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะจาก100มาเป็น1000เป็นยังไงคะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นเท่าายคูณใครคูณ10ค่ะถึงจะได้1000ตัวเศษก็ต้องคูณ10เหมือนกันนะคะก็จะได้100เศษ100ส่วน1000ค่ะ ซึ่งทุกจำนวนที่เป็นเศษส่วนก็จะเท่ากันในข้อ2นะคะข้อที่3ค่ะข้อที่3เศษ4 5ส่วน100จะเท่ากับเศษอะไรส่วน1000จาก100ไปเป็น1000เป็นยังไงคะนักเรียนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคือการคูณคูณเท่าไรคูณ10ถ้าคูณ10ตัวเศษตัวส่วนก็ต้องคูณตัวเศษด้วยคูณ1ิ เป็น450ถัดมาไม่มีทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลยค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราจะคูณหรือเราจะหารก็ได้แต่ต้องทำให้เหมือนกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะครูจะคูณน,นะคะคูณ10เหมือนเดิมครูจะคูณ10เหมือนเดิมก็จะได้เป็นเศษสี่พส่วนด้วยหนึ่ง มืน่นหนึ่งมื่นนะคะสิบปนานะครูใส่ลูกน้ำแล้วถัดมาก็ไม่มีทั้งตัวเศษตัวส่วนอีกครูจะคูณเหมือนเดิมคูณสิบเหมือนเดิมคะ่ะขอจะได้ตัวเศษเป็นสี่มื่นห้าพันห้าพันขอใส้ส่วนอีกตัวแล้วจากหมื่นก็เป็นหนึ่งแสน หนนะคะต่อไปต่อไปข้อที่4ค่ะเศษ20ส่วน1,000มีแนวโน้มเป็นยังไงคะลดลงก็คือการหารหารเท่าไหร่ถึงเหลือ1,000เหลือ100หาร10ค่ะคุณครูตัวนี้ก็ต้องหาร10เหมือนกันเหลือ2เหลือ2นะคะจะหารต่อ หรือว่าคูณดีคูณว่าตัวเศษเป็นแค่2ควรที่จะคูณนะคะโอเคคูณเท่าไรคูณหนึ่งเลยเพราะถ้าคูณสิบมันก็จะเท่ากับตัวแรกนะคะคูณหนึ่งรเลยหนึ่งรคูณหนึ่งก็ใส่0นนับ0ูนย์เลยลูกศูนย์สตัวใส่ครบแล้วค่อยมาใส่ลูกน้ำสองคูณหนึ่งก็เป็น200นะคะในตัวเศษ คูณต่อค่ะคูณเท่าไรดีคูณสิบพอนะคะคูณสิบพอหนึ่งหมื่นก็เป็นหนึ่งแสนค่ะสองร้อยคูณสิบก็เป็นสองพันค่ะนะคะแต่ละจำนวนในข้อเดียวกันจะต้องเท่ากันนะคะพอเอามาทำให้เป็นอย่างาต่ำแล้วจะเท่ากันหมดเลยค่ะนักเรียน ข้อที่5ค่ะเศษ12ส่วน40 40เหลือ10แสดงว่าหารค่ะคุณครูหารเท่าไหร่คะหาร4เวลาหารหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนคูณก็คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะ12หาร4เหลือ3ามค่ะมาดูนะคะ10เป็น100 เพิ่มก็คือคูณคูณ10นี่ก็คูณ10ด้วยนะคะอย่าลืมทำเหมือนกันทั้งตัวเศษและตัวส่วน3คูณ10ก็ได้เป็นเศษ3 10นะคะ100มาเป็น1000เพิ่มขึ้นก็คูณ10เพราะฉะนั้น1 0 30คูณ10ก็ได้300ค่ะ นิดเดียวนะคะนักเรียนอาจจะลายตากับลูกศรของครูหน่อยแต่ว่าครูทําเพื่อนักเรียนเข้าใจง่ายนะคะว่าเวลาเราคูณก็ต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเวลาเราหารก็ต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนที่เป็นตัวเลขเดียวกันนะคะถัดไปให้นักเรียนให้นักเรียน ขียนลงไปในหนังสือด้วยนะคะแต่ไม่ต้องส่งนะคะหน้า52แต่ให้นักเรียนไปทำเองในแบบฝึกหัดหน้าที่20ค่ะให้ไปทำเองสังเกตนะคะตัวอย่างที่คุยกคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยกับในแบบฝึกหัดเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลงมือทำได้เลยค่ะ